มันตอนใหญ่แต่พี่น้องคน้
เด้อโอ ยพอน่ากินเด้อ
ลักษณะมีดลงแล้วครับผม นุ่ม
ได้หดก้อนขาลายเลือดเลยแล้ว
เลือดเลยบอกกันมาเลือดตุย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 แม่แมวเหรอ ลวกปากฉัน
หวานนะใช่ไหมสมกินแล้วเนาะ
อืม อืมคือรสชาติแม่เหรอ
ใช่ๆครับ สวัสดีนะครับ
เอาเอาหรอวะ
ครับ
สวัสดีค่ะฟ้าเป็นจังไหนนอกกล่องไหม
อืม ของใหม่ครับ
พี่ออมกลับบ้านไปอาบน้ำเลยลูก น้องอาบแล้ว
อืมหวานใจ
ลูกจะเอาอะไร ก่อนกลับบ้านแล้วๆมาหอมแก้มแม่ก่อน
<chuckles> โนบิตะครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวต้องเบิ่งผมหน้าหมอครับ
หอมแก้มแม่ ใครตัดผมให้โชว์ก่อน <laughs>
นี่ครับ ว่าแม่นโนบิตะครับ
ลูกไม่ได้ใส่รองเท้ามานี่
สวัสดีครับพี่น้อง
ร้านมีแต่ซื้อมาเด้อลูก
ผมพ่อน้อยซอยเดิม
สวัสดีค่ะ
ว่าละอันนั้นได้มือนี่
ผมมี <laughs> มือถือถอยพี่น้อง
โอ้ว่าละเข้าละต้มเฮือละหนึ่งดีลูก
ตรง
ต้มเนาะต้ม
ตรง แม่อยากกินหนึ่งบ่
โง่เผาครับโง่เผาเสื้อเบอร์มะขามอ่อน
พ่อหาใบบักขามอ่อนมาได้เหรอเนี่ย
นี่เด้ได้ละเบอร์มะขามอ่อนเอาเอามาก็ดูลูกแล้วเฮาละเอสสู้พี่น้องกิน
อยู่ใส่ละวัวเขา
ได้เบอร์มะขามอ่อนมาก่อนครับพี่น้องลูกสาวกำลังไปเอาอันโง่เผามาให้เบิ่งอยู่ครับมาให้ชมกัน
นี่ครับผม
บ่มื้อนี้เบิ่งมื้อนี้ละ
งัวเผาเราครับ
เสียงพี่น้องเบิ่งกันเด้อครับ
พี่น้องเคยได้กินบ่
นี
มั่นคือวัวน้อยนะคะ
ตลาดเลิกกับลูกมันเช้านี่
ตลาดบัวขาว
พัดเพิ่นแถมมันดีให้พร้อมตัวนี้
จะแฉหรือปลอม
อืมจักแล้ว
เรียนนั่ง
มาลูกเอาไป
เออเอา
จักบาทนี่ครับ ซายครับ
โลละสองร้อยเจ็ดสิบบาท
โลละสองร้อยเจ็ดสิบบาท
จ้าอันนี้โลนึงเครื่องโตง่วเหรอหรอมั้งอ่ะ
เดี๋ยวบอกจักหน่อยครับผม
งวดตัวหน่อย
อืม
ครับ
มันเป็นแบบเพิ่นเผามากแม่จ้ะ
อ๋อ เป็นงัวที่ เป็น เป็นงัวน้อยที่ตายบ่ครับพ่อ หรือว่าเป็น เป็นงัวที่เพิ่นฆ่า
พ่อ พ่อมีหูคือเดียวได้ตัวนี้แต่ว่ามันเป็นโง่เผาเผามาอย่างดีขูดขนขูดเปลือมา
อืม ครับ
ห่วยต้มเสื้อมือมะขามอ่อนเที่ยวก่อนโอ้แซ่บสุดยอดครับแต่มีที่ถ่ายคลิปรอบนึงมื้อนี้ก็ต้มอีกครั้งครับอันนี้เป็นอะไรแกงเขียวหวานทหาร
อันนี้ แกงเขียวหวานพลทหารค่ะพลทหารเจมส์ <laughs> อ้ายน้องจอมเพิ่นอันฝึกเสร็จแล้วเพิ่นมาพักค่ะ
ไอไอน้องจอมตากล้อง เอามื้อนี้เฮาก็เจอมันเคียงใหม่เลยแล้วเนาะ
เนี่ยตำใส่เสือเขียงใหม่
อ๋ออ๋อเขียงใหม่
แปดบาทบ่ลูก
เอา
อันดับแปดบ่ครับพ่อ
โอ้เบอร์แปดเนาะโอ้
เจ็ดสิบบาท เป็นไม้ไม้บักคอ
ไม่ ไม่มาขอพี่น้อง
ซื้อมาแต่ทางไหนนี่ครับ
คักแต่ว่า
ซื้อมาจากตลาด
อันอันใหญ่กว่านี้มีได้บ่ลูก
ตลาด
อืม <laughs> มื้อนี้เพิ่นขายแต่รุ่นน้อย
บอก เดี๋ยวไปรอบหน้าพ่อนี่คนนี้ก็เอามาไว้จากอันสนุกดีได้ไหมมาคอมันแข็งแต่
มีอันเดียวเด้
นี่ครับ ระหว่างอั่น รออั่นข้าวนึ่ง นึ่งข้าวสุกครับ เดี๋ยวสิพาไปชมบรรยากาศครับผม อันนี้ก็เป็นบ้านตั้มกับบ้านชายล่ะครับ ก็ชมคือเก่าล่ะครับผม <laughs> พอดีสิพาไปทางพู้นครับ พ่อน้อยเพิ่นเก็บตะไคร้อยู่ครับผม พู้นก็บ้านน้องจอมครับ กำลังเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินแลงครับ มาส่องไฟให้ <laughs> พ่อน้อยครับ มันมืดครับผม
มาเอาตะไคร้ครับพี่น้องเอาไปเสิร์น ต้มงูเผาแล้วครับ แล้วปาดน้อยจะน้อยมันจะไปงำกล้วยแล้วนะ
อืม
กล้วยปลูกใหม่ครับพี่น้องอันนี้เป็นกล้วยเขียวหอมของ ลุงซิดลุงซิดปลาแม็กเพิ่นเฮอมาโอ้กำลังงามเดี๋ยวเอาตะไคร้ก่อน
ยายกอเลาก็ปลูก
งามขนาดได้พี่น้องใครเอาขนาด
นี่ตั่วล่ะครับพ่อนี่ไหมครับ แม่นบ่ครับ ปลูกปลูก
เอาเลยก็ลูก
ปลูกต้น หยังนี่ครับเห็นสัก
โอ้ มีโถมีเพลินเลยแล้วเราปลูกลายอันเลยเป็นแนวไป
อืม
เพราะว่า เราขยัน
ครับ
ลุงกอนะ ปลูกจนได้ขายเพิ่นได้เพิ่นปลูกอยู่ทางพุ่นก็ได้โถเพิ่นหวานแซ่บคือเพิ่นเลยนี่แต่ว่าตัวนี้จักว่ามันโถเบอร์ครับมีท่านใหญ่เพิ่นก็เห็นบานเบี้ยวมาว่ามันโถแล้วเดี๋ยวเบิ่งเราปลูกไว้ ไปบัดนี้ตะไคร้ก็ได้แล้วครับพี่น้อง
นี่ครับตะไคร้เราได้เรียบร้อยแล้วครับ
เราไปเสิร์น หนึ่งโง่เผาครับมื้อนี้ หนึ่งสุโอ้โหต้มต้มต้มเผาพีด ต้มโง่เผา
ต้มวัวเผา
ต้มโง่เผาแซ่บๆครับพี่น้อง
ครับ
ใส่แล้วบัดนี้ ไป
นี่ครับพี่น้องนั่นล่ะครับ บ้านพู้นนี่เป็นบ้านเด็กน้อยสองตัวครับผม น้องอ๋อมกับน้องไอดินล่ะครับ ยามมื้อแลงนี่อาบน้ำร้องก๊ากก๊ากก๊ากได้ยินไปฮอดบ้านพ่อน้อยครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับผม
เอาไว้เด้อเพื่อนเลื่อนลั่น
โอ้พอแล้วลูกบัดนี้ได้การละ มนเป็นปะถ้ามีเป็นพ่อเราบอกวิธี
อาจจะเป็น
ครึ่งหนึ่ง
มันสั้นโพดแล้วลูกพ่อพ่อหยุดด้วยนี่ นี่
<laughs>
เอาใส่หมอนกระถินหน่อยใส่กับเอ็ดเองอยู่เด้อล่ะ
เออ เออก็เอ็ดเองอยู่แต่ว่าคันสั้นไปกว่านี้เฮามันผูกไม่ได้มันเราไปขวาดปะนะ สำนี้ก็พอแล้วลูก
อืม
แบ่งครึ่งเลย ปึ๊บ นี่กลับมาที่ปึ๊บ นี่
ใช่หมุนเกี่ยวนำกันเลย
<laughs> มาทีนี้ก็ ก็กอมันผุเลยนะ ผุไว้มันก็อยู่แล้วลูกบ่มีแตะเลยนี่ รับประกันครับมันมีหาด
อืมจำพอ
คันหาดก็แสดงว่า
ของซ้ายนั่นสว่าหม้อเดือดนะตะไคร้ออกเบิด
<laughs> ลงหม้อเลยบาด
เบิ่งมะขามใส่ทีหลัง
แม่นลูกบัด
นี่ค่ะข้างหม้อน้ำร้อนไว้แล้วค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไป ผงชูรสไหมคะ
นิดนึงลูก ชูรสไม่ต้องใส่หลายประมาณครึ่งช้อน
เกลือค่ะ
ก็สิหนักหนัก
อืมเดี๋ยวช้อนโสดด้วยลูก
ชูรสชูรส
กระปุกชูรสนี่กระปุกในตำนานแท้แท้เดะเนาะ
แม่นอยู่ตำตั้งแต่สมัยใดบุ
<laughs> กระปุกนี้หวัดดีครับชาย
จ้ะ
<laughs> นี่ครับที่นี่ก็รอน้ำเดือดก่อนนะครับ
ได้ข่าวว่าน้ำเดือดแล้วจ้า
หม้อฟดแล้วได้พี่น้องบาดนี่คน
เฮ้ยหอม
เสิร์ฟตะไคร้ไว้ก่อนนี่ห้อยน้ำนี่โอ้ยออกสีเขียวอ่อนองตรง
หอมตะไคร้เลย
ฝาหม้อไปไว้ครับ
นี่ค่ะ อั่นพี่น้องทรายลองใช้กล้องใหม่ อั่นชัดหรือบ่ชัดก็บอกทรายแหน่เด้อจ้า สิได้ปรับปรุง นี่ค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็สิเอาวัวเผาของเราใส่ลงไปเลย
นี่
ตับบ่พ่อ
ตับมันลูก
อือ ใส่ลงไปเลย ต้มประมาณจักนาทีพ่อ
โอ้อันนี้อันนี้หัวใจ ประมาณชั่วโมงนึงพุ่นละครับพี่น้อง รอสักครู่ครับ เพราะว่าต้องเพื่อ
<chuckles> จะคุย <chuckles>
เอ่อเพื่อสุกก็เกือบชั่วโมงแล้วไป ที่แน่ๆก็คือชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง
โอเค อ่า ปิดฝาเลยพ่อ
เกิบหาเอาปวนไว้นี้
นี่ค่ะ ใส่ไฟประมาณไฟกลางกลาง ค่อนไปทางแรงแรงจักหน่อยจ้ะ อันใดพ่อบัดนี้
ก่อนที่เราเบอร์มะขามลงไปครับพี่น้อง พ่อน้อยละเอาบีนี่ มาเสิร์ฟโทยซะก่อนไหมครับ
<chuckles> มันเป็นบีที่พ่อว่าเป็นบีแท้ที่เพิ่นแถมมาค่ะ
เบิ่งคล้ายๆมันบีแท้เราต้องโละน้ำร้อน
พ่อก็เลยเสียดาย ก็เลยจะเอามาลวกน้ำร้อนไปเฮ็ดแจ่วค่ะ
นะมัน มันเป็นทรงเหนียวๆข้นๆจังหน่อยก็เลย
แต่ว่าอันนี้เป็นใบบักขามอ่อนที่เราเตรียมไว้
เราเอาน้ำร้อนนี่โละซะก่อนครับ เพื่อความสบายใจนิดนึงโอ้ย
อือ
หดอย่างงามเลย
พ่อเว้าทันที
เอานี้ก็ได้แล้วลูกสองซ้อนก็โอเคแล้ว
ลวกมือได้
นี่เป็นเพลอ
น่ะ ไข่เค็มก็มาให้กำลังใจอยู่ข้างข้าง
นี่
<chuckles> อ่า
ไว้ถ้าเอ็ดเจียวขมครับพี่น้อง
ถ้ามันยังบ่ขมเราก็ใส่บีน้องพรของเราต่อไปไข่เค็ม
แมนมีบีน้องพรตั้งรออยู่
มันได้กินเนื้อพ่อ
เอาเอาเอา เอาเอานั่งอยู่นั่งอยู่อย่าวุ่น
เดี๋ยว พ่ออันนี้ทรายใส่เลยเนาะ
เออซื้อเลยลูกเบอร์มะขามนะ
นี่ค่ะ ทีนี้เราก็สิเอาใบบักขามอ่อนนี่ลงเลยค่ะ
มดกำนั่นแหละลูก เออมดเลย
มันก็สิบ่ค่อยงามปานใดเด้อจ้า เพราะว่า
เบอร์มา
พ่อเอาแนวมาคมนะ
เบอร์มะขามหน้าแรงพี่น้องเอ้ยใครอย่างไร
เพราะว่าใบบักขามมันบ่ค่อยอ่อนแล้ว
สองต้นอย่างไรสั่นนี่พอน้อยไปหาตั้งว่าสองต้นครับ
นี่ค่ะ ลงเลย
อืม ปกไว้เลย
แล้วก็อีกจักนาทีพ่อ
ตอนนี้ต้มมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วล่ะครับพี่น้อง
สี่ อ่า ก็อีกครึ่งชั่วโมงบ่
ประมาณพุ้นละ
น่ะ
ต้องกระซุกเปื่อยจักหน่อยครับ
บ่แม่นเด้อเฒ่า
ฮะแม่น
มันเปื่อยไวอยู่เดะ
โอ้ก็มีไว้กระดอละ
มันโตน้อยนะ
แม่
ก็เอาให้มันน้ำสีข้นๆแห้งๆลงจักหน่อย
โอ้ คืออยู่ใกล้กล้องคืออ้วน <laughs> ยับถอยออกไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีรอบสองค่ะ ตอนนี้ยกมือพร้อม
โอเคค่ะ ขอปิดฝาหม้อ
ฝาหม้อไว้ก่อนบาดนี้
ฟ้าของมันก็สิอ้วนตัวนอนซ้ายเบิ่งนะพ่อแม่พี่น้อง
อืมไม่
อ่ะ ทีนี้พ่อจะ
เอาแบบเลิกก็ได้พอนะ
ปรุงแจ่วแล้วเด้อจ้ะ เฮ็ดคือจั่งแจ่วเพี้ยขมทั่วไปจ้ะ
ผงชูรสพี่น้อง
ซ้อนสูตร
เขิงซ้อน วันนี้สักก่อน
บายก็บ่ถึก
ข้าวโค
ว่าละ ว่าละปิดฝามันว่างั้น ใส่ข้าวโพดจักหน้อยจังหอมพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ แจ่วลงไป
เยอะเยอะ
ตัวนี้ก็เสื้ออีกคือเก่าละพี่น้อง
พ่อยังบ่ชิมเลยว่ามันขมไป
เอาอีกพอคำนวณเบิ่งแล้ว
พอ
นี่
ติดตาฟาง
แม่งหูแจ้ง
บ่มีตาฟางเลาน่ะสายตายาวอย่างเดียว
หูแจ้งตาใส
เอ้าแม่ว่าไข่เค็มได้กินหยัง
จากได้จากเพิ่นใดเพนเลยมาคาบกึบๆนี่
บ่อิหยังดอกเราก็แหงนเบิ่งเรา
นี่ค่ะ
น้ำปลาครับพี่น้อง เอา
เพิ่นอยากขึ้นตัวนี้สิแม่นหยัง
คารน
ข้าวโคจับโตครับพี่น้อง ขอขอขอจังไหม
อ๋อ
นี่
ไข่เค็ม ผักเสิร์ฟเพาะ
อันนี้ก็ใบหอมโบครับพี่น้อง อันนี้โหหอมโบเสิร์ฟลงไป อันนี้สีหอมครับ
หรือพ่อเราก็เอิ้นถูกเทื่อหนึ่งนี่ล่ะ
เสือมัดนี่ละ นะ
พ่อเราก็เว้าคำว่าซีหอม <laughs>
<laughs> แต่เก่าว่าแต่ผักหอมเนาะ
บ่มีหยังเดะกัดแขวซื่อๆแหม
อ๋อ
นี่นะ
บักไข่เค็มกัดแห้วพระเจ้านะ
อื้อน่ะอื้อ
โอ้ยคันแห้วบ่
โอเคค่ะ
บ่ คิดว่าเพิ่นสิได้กินนี่แหละบุ
เสร็จเรียบร้อยแล้วบัด
ชิมก่อนเด้อ
เอ้า อยากชิมก็ชิม
ชิมบัดชิมแจ่วเพี้ยพี่น้องเอ้ยป๊าดคือชิมหลายเด้อ
ห้ามจางก็ได้ได้เติม ถ้ามันเค็มมาได้เอาชูรสลงไปขั้นมีขมมาได้เพิ่มบี
อย่าเป่าเด้อเอ้า
อย่าเป่า
หลงเศร้า
โอเค
พอดีเลยพี่น้องเอ้ย
จั่งใดจั่งไปเป่าเนาะ
แซ่บแซ่บ <laughs>
เฮ็ดได้หา
เชื่อ
ปิดไฟก่อน
กัดแขวซื่อๆมาใส่บ่มีแนวกัดแหม
เป็นหยังจั่งกัดแข้ว
เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิได้กินของดี
หลังกบกบโรเดลมันออกว่าเรา
หือ
นำเรา
ว่ายำกระดูก
เอ็ม
บ่แหล้ว
เอ้ยเชื่อ <laughs> นอนกัดแข้วกวดกวดอัยู่
สวัสดีคร บสวัสดีครับ ยก ทางนี้ ทางนี้เออทางนี้
อืม
ทางนี้ ทางนี้ เออนั่งลง
เออ
นั่งลง นั่งลง นอนลง
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป โอ๊ย บ่แม่น เออ รวมแล้วก็หนึ่งชั่วโมง แต่ว่าหลังใส่ใบบักขามก็สามสิบนาทีเนาะพ่อเนาะ
ประมาณนี้นะเดี๋ยวก็หาโบงก่อนนะ
แล้วใส่เปิดฝาท่า
คือแล้วซิมเบิ่งน้ำมันก่อนเด้มันโน่ดีบ่ คันมีโน่ก็ละเพิ่มเกลือลงจักหน่อย เพราะว่าเนื้อมันละได้แซ่บนะครับ โอ้ยไปซิมมันส้มผักเสียนหลานว่าหั่นแซ่บอย่างคัก หักมาคิดสักเครื่องหน่วยก็หูดับไป
กินเผ็ดหลายเฮ้ย
จางพี่น้อง แต่ว่าส้มไปลอยแสบขนาดเลยเดี๋ยวเอาเกลือกัน
น้ำซุปมันนี่เราก็สิปรุงไปซดนำบ่พ่อ
แม่นพอเราไปซดน้ำเนี่ยมันแสบแต่ได้น้ำต้มเนื้อเนาะ
อืมเบิ่งค่ะเบิ่งเด้อเบิ่งใกล้ใกล้
โอ้ยเด้อพี่น้อง
ว้าว
จังไหม อืม เอาทัพพีเข้ามา
คนคนพ่อคน
รับรองบาน บัดนี้เราก็เก็บเปื้อผักสีหอมจังหน่อยนึง
แม่เพิ่งปลูก
มันเป็นพืชร้อยเลยเราหดผักกินเรามีโฮเมอร์ดอก บัดนี้ก็ เอาเจียวโควานลงจังหน่อยนึงโอ้ยสดน้ำหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ยเอา
อ่า อ่ะ ยกหม้อเลย ทางนั้นก็ แม่ปางเลาคึกยามกลางคืนจ้ะ <laughs> เบิ่งพาย่างไปเก็บผักเลาจักหน่อย
เออ ลอยลอยลกมาลดลูก
<laughs> ลอยจั่งใดเลาอยู่นี่
อย่านะ
แม่ขอสองต้นได้บ่
อันใด
ผักชี
เอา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 จ้าผม
<laughs> ขอหน่อยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ลอยผักแม่จักหน่อย
เพราะท่านได้พอเป็นตะเด็ดตะเด็ดได้พี่น้องเอ้ย
บ่เด็ดแล้วลก นี่ค่ะ
เข้มเข้มเข้มห้วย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  บ้าวนแต่ละเหรอ
อ่ะคีบออกมาเลย
เดี๋ยวกันนะกระชับกระชับดีๆก่อนให้มันหลุดครับมันตอนใหญ่แท้ๆพี่น้องคุณนะ
พอจะเห็นรสเด้อโอ้ยพอน่ากินแท้ พอเฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวคือแซ่บ
นี่ สุกอย่างงามพี่น้องเอ้ยยังสองตอนน้อยสิเด้อ
อืม
กำลังคำหา นี่เด้ตอนนึง ยังตับมันได้บาน อันนี้หัวใจ
อืม
นี่เด้ตับมันก็ได้สุกละหดปล้อมเฮาพี่น้อง
อ่ะ พอจะเฮ็ดอันใดก่อน เฮ็ดน้ำซุปก่อนบ่
เอาเอาเอาน้ำซุปไว้ก่อนลูก
โอเค
พอละเย็นเลยได้บาท จะถ้วยน้อยๆนี่ละเหมียวหลายดอกครับพี่น้อง
ปลาใส่สดก็เบิดละโอ้โอ้เหี่ยใส่เจ้าของซะ
โอ้โหลอยเฮลงพื้นเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง
น้ำซุปเนื้อ ผู้ใดโทรมานอน
เอาเครื่องปรุงบ่ครับพ่อ
นี่ดิ
เอาแต่แค่นี้แหละลูก
อ๋อ
เพราะว่าเกลือเพราะว่าเซอร์ไว้พอดีแล้ว
เพราะว่ามันเปรี้ยวแล้ว
ครับ
หั่นหอมเซอร์แล้วเอาเลย
เอาตำมาหั่นหอมใส่
ปานหล่นลูก
ครับ
มันขี่แกบบ่ดำๆเพิ่มมันใบอย่างมันลูก
ขี้แกบขี้แกบเอาออกนะ
<laughs> พอเบิ่งว่ามันเห็นมันเนี่ย ยังหลายอยู่เด้ลูก
ใส่อุตส่าห์ไปร้อยห้องแม่มา วางยาล้างมือเดียวมันเลยบ่สะอาดปานใด
ของแม่น ขี้แกบตัวนี้
ธรรมชาติ
อิหยังกำลังสิแล่นไปเก็บมื้อเช้า <laughs> ฟาดโกจวดตัวหนึ่ง
เอาซอยได้ลูก มันต้องซอยน้อยเด้อลงปงเตงสามสี่ท่อน
นั่นละ
นะแล้ว
ใส่ลงเลยตำใส่ลงเลย
ได้การ
พริกป่นลงไป นี่ค่ะพริกป่น
พอบ่งเฮอกันเด้อเออ สดมันยังมาแซ่บเด้ โอ้ย น้ำซุปพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ
เอาอีกบ่ครับพ่อ
พอแล้วลูกพอแล้วซ้ำนี้
เบาๆ
เออ
อะ
คล้ายๆน้ำซุปอันยามเราไปกินข้าวอันไปแล้วก็
ข้าวมันไก่
ข้าวมัน เออนั่นแหละเอามาตั้งทีเนาะบาด
เขาบ่ได้ใส่พริกผงคือพ่อดอก
โอ้นี่
นี่ค่ะ ส้มผักเสี้ยน
แกงร้านเอามาเถอะ
ฝีมือแม่น้องจอม
แซ่บขนาดเลย กินบางหันฮักมาคิดเสียเครื่องหน่วยหรอวะโอ้คนยังเผ็ดเอาก็ดอสน
อะพ่อหั่นเลยค่ะ
อืมพอเรากินเขียงมาทางนี้ได้ทีนี้ ทำได้หลายแนว ฮึบฮะ พอยืนเอาจักบาทก่อนเถาะพี่น้องมาแล้วได้ถนัดดี
อันนี้คือ
หัวใจ
อืม แล้วกลับมาชิม
เอาซิมมันกันนะลูก
ครับ
ลองเจียวผมเอาเลยเด้อ แล้วได้ฮู้ว่าแซ่บมันมีแซ่บ ไม่ใช่ปางโคไปเลยเนาะปลงปงเปง
อันนี้หัวใจครับผม หัวใจงัวเลยบ่ครับพ่อ
แม่นลูก อันนี้ตับหวาน
ช้าๆ ช้าๆ <laughs>
อืม อืม
ฮ้อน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 
กรุบๆครับ แซ่บครับ
เอาหม้องเนื้อติดหนังมันนะ
แซ่บบ่ลูก เดี๋ยวพอกำลังยกออกมาสวย
หม้องมันแซ่บ
โอ้โฮ หอมอีหลีครับ
ไข่เค็มก็หอม
สุกอย่างงามเลยได้พี่น้อง
เลาเป็นตาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
อืม ก๋วยเตี๋ยวงัวน้อย
<laughs> แม่กินอยู่บ่คันซายเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
<chuckles>
แม่บ่ถนัดเมนูนี้
อืม
เพิ่นสิกินแกงเขียวหวานหลานเพิ่น
อ๋อ แม่บ่กิน บ่ คล้าย ๆ กับม้ามกับหยังเนาะ
<laughs>
สำหรับพ่อน้อยสวย
มันเป็นมะยุงมะยั่งไหมครับ
เลิศเลยล่ะนี่
เลิศ <laughs> บอกคำว่าเลิศ
สุด
<chuckles>
อืม
เนื้อมัน มัน เนื้อมันแบบนั้นดีเดะครับ เนื้อมันแบบ
อ่า เดี๋ยวให้พ่อหั่นแป๊บ
น้ำ
ทุย
หนึ่งเด้อค่ะ
นี่ครับผม เบิ่ง เบิ่ง ลักษณะมีดลงแล้วครับผม นุ่ม
ได้หดก้อนขาลาย
โอ้ ได้ฮอดขาลายบ่ครับพ่อ
หือ
นี่เด้ลูก
ขา
อืม
โอ้เพราะว่าเอ็นตัวนี้มันต้อง
ลายน้อยบ่เฒ่า
โอ้ขาลายน้อยนะครับ
ต่อ ต่อขาลายแน่นอนนี่นี่นะ
นี่ครับ
นั่นนะแม่นแท้เลย
เออเว้ย ขาลายน้อยงัวน้อย
ฮ้อนครับพี่น้อง
ฮ้อนๆเลยครับวันนี้
ฮ้อนฮ้อนค้อนพองเมานี่แหละตำรา โอ้ฮ้อนอีดีตัวนี้
พ่อใหญ่น้อยคือบ่เอาอันนี้คีบซอย
หึ ก็จะได้ละตอนนี้ นี่ขาลายนะโอ้
เรียบร้อย อุ๊ย ตอนนี้ครับ นี่
หวานนี่ ฮ้อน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 
กฐินน้อยอยากซิมครับผม
เอาเลยลูกซิมให้พี่น้องเบิ่งเลย
ติดหนังเลยค่ะ ตุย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  แม่ไม่เอาเหรอ <chuckles>
<laughs> เนื้อมันบ่มีความหยาบเลยเด้อครับ มัน มันสินุ่มหอมอะ
อืมลักษณะคล้ายคล้ายแบบตุ๋นเนื้อเปื่อยอะค่ะ
ครับ
กรุบๆบ่ซะ
อืม กรุบกรุบ หนังมันก็สิแบบ อื้อฮือ
อืม
อีกจักตอนนะ
เป็นอะไรลูกแซ่บบ่
นี่เป็นแจ่วบีหนองพอนครับผม
บี บีแท้เพิ่นก็มีเดะจ้ะ
อ๋อ มีอยู่ครับ
จ้ะ
อืม
อุ๊ย ตอนนี้คือร้อนแท้น้อ
จานนี้ครับ กิน กินพร้อมร้อน ฟ้อน พร้อมเมานี่แหละครับผม มันสุดเท่านั้นครับ
อืม
อืม หือสองหือเลยเว้ย
<chuckles>
มาเด้อครับพี่น้องแฟนคลับครับผม
มาเด้อครับพี่น้องจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
นำแหน่
มื้อนี้มากินต้มโง่เผาครับ
คือบ่เป็นตาแซ่บแท้
อย่าง
โบราณเนาะ
แซ่บเลยล่ะครับนี่
นี่ครับผม
ซิมเบิ่งน้ำมันก็โอ้ได้ยังหอมกันวันนี้เดี๋ยวซิมตอนเลยครับบัด
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
น้ำมันตูดไปซะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแม่นบ่ลูก
แม่น ใส่หมาก
พ่ออ๋อ พ่อยังบ่ได้ชิมเนาะครับ
ยัง
ใส่มากกว่าวัว
จัดเลย
โอ้
ธรรมดา
ครับพ่อครับ
มันฮ้อน
อืมอันนี้ก็ธรรมดานั่นล่ะ
อืม
จูแจ่วจั๊วะจั๊วะ
บ่แบบเนื้อวัวใหญ่อะ
ได้บีแท้มาอยู่ว่าติครับ
แม่นค่ะ
เพราะว่าเขาเจ้าเผาเลยได้
มันหอม
อืม
มันแบบบ่มีกลิ่นคาวเนื้อเลย
อืมสุดยอดพี่น้อง
ป๊าด ผู้ใดเห็นซื้อมากินเด้อค่ะ
ตำก็บ่รู้จักเลยเดะว่ามันมีงัวเผา เว้าตรงตรงจากใจครับ
โอ๊ยมื้อเช้าย่างย่างกายแล้วเดะ กลับคืนมาอีก
เราเอาบ่ใส่ติ
ต้องจัดแล้วล่ะว่าคิดพ้อว่าตอนนั้นมันแซ่บแรง
ลองเบิ่งกันนะ
ความเปื่อยก็พอดีพอดีนุ่มพอดียำกึดๆเลยล่ะเป็นอะไรลูก
แม่นเพาะ
อืม ท้องร้องเลยครับ
พอสดมันจะคำกูเด้อ
เลิศ
สดกับแจ่วอะครับพ่อ นี่มันจั่ง
แม่น
อืม
มันจั่งได้ความ
จุ่มเลย
จุ่มเลย
ขมเต็มที่ครับ
จุ่มเจียว
โอ๊ย
เจียวบีขมๆนี่แหละครับ
ผักหอมนี่
อืม เข้าใจ
ซอยตอนน้อยเป็นบ่วงเป็นบ่วงไว้นี่
เปรี้ยว
อื้อฮือ ขมสะใจเลยครับ
อืมแซ่บดีดิ
นี่ครับเดี๋ยวพามารีวิวอาหารแม่ปางนะครับพี่น้องครับผม <laughs> แม่ปางมากินนำหมู่เด้อครับ
แกงเขียวหวานค่ะ
พี่น้อง
อันนี้แกงเขียวหวานหลานครับผม หลานทหารครับ
ทหาร ทหารใหม่ไปกอง
พลทหาร ข้าวผัดโบราณค่ะ
ข้าวผัดโบราณ อันนี้ก็เป็น
อ๋อ
อ่า ส้มผักเสี้ยนครับผม
ส้มผักเสี้ยนค่ะ
อ่ะ ซิมส้มผักเสี้ยนนะครับไส้
ฝีมือแม่น้องจอม
โอ้ ลูกโดดบ่เอาดอกเด้อบ่ไหว
ส้ม ส้มผักเสี้ยน ผักเสี้ยนก็อยู่นำมันข้างป่ามันนี่แหละครับ
แม่นค่ะ
อืมเสียงหยำไหม
คือบ่เอาลูกโดด
เป็นอะไรแซ่บบ่ลูก
มันสุกแล้วมันบ่เป็นหยังดอกไก่
สมบักเซียนกันนะ
อร่อย
ร้านข้อยคือเฮ็ดมันคักแท้วะ
เปิดกล้องแล้วบ่ลูก
เปิดกล้องแล้วครับ
ตีนไก่ก็บ่ยังเปื่อยอยู่
สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
น่ะโอ้กินผลบ่เสียนคือเตะดังตุ้ยบัดนี้
แซ่บเลยแม่ ชิมเบิ่ง
แซ่บอยู่แม่ชิมเบิ่งล่ะ
เอาข้าวผัดไหม
นี่ส้มผักเซียนครับพี่น้อง
มาแม่ลูก
ที่นี่ที่นี่ครับ
<chuckles>
อันดับแรกต้องซดน้ำรองคอก่อนนะครับ
เดี๋ยวมันจะแค้น
ฮะจำไม่ได้
อืม
พฤษภาเลาคั้นส้มแซ่บอยู่
แซ่บว่ะ
จ่อยบ่ อืม ยามสิหมดแล้วเอาไปคั้นเนาะซายเนาะ ตอนมันงามงามบ่คั้น
ต้มโง่เผานี่เครื่องปรุงก็ไม่ได้มากมายเด้อพี่น้อง
มันจะเกลือผงชูรสบ่ติครับ
กับตะไคร้แค่นี้ล่ะสามอัน เสิร์ฟลงไปแซ่บเสย
อื้อหือ มันบ่แม่นเด้อซาย
อันนี้
หืม
ผักหอม
บ่ ใบ
ต้นหอม
แม่นผสม
ผักหอม
แหม
ผักใบผักหอมน้ำ
กินแล้วแม่เอ้ย
มันบ่ใบหญ้าบ่
พืชหญ้าอะไรมันก็เป็นอาหารของคนนั่นแหละ
อืม
ของสัตว์ด้วย
เปรี้ยวโพด <chuckles>
ซดน้ำมันน่ะบัด
จ้าเถอะ หาเฮ็ด
มันส่วงเลยเด้อแม่
แค่ซดน้ำนี่บ่ครับ
นิดหนึ่ง พอให้แบบว่า
ท่วงอยู่
ความอยากอาหาร มื้ออื่นต้องขนกะหล่ำมาไว้ให้ยายเยอะเยอะ
น้ำต้มนี่ก็อย่าไปทิ่มเด้อครับพี่น้อง
นี่ค่ะ
สดหอมใบมะขามอ่อนหอมตะไคร้
ตอนติดหนังจักหน่อยเนี่ยค่ะ เลิศ แซ่บบ่
ครับครับ
มันสิว่าใส่ตั่ว
คันประเภทเนื้อนี่สุดเท่านั้นครับ
จังหน่อยยังละซอยอีกครับพี่น้อง
อืม กินมันหมดซะก่อน
อืมแค่นั้นก็กินบ่เบิด
นี่ รถ
ผู้บ่าวโทรมา
พี่น้องเพิ่นมาส่งของครับ
ส่งสินค้าบ่ส่งกล่องส่งลังบ่ลูก
ฮัลโหลค่ะ
มีเก็บปลายทางบ่ครับ
แม่นค่ะ จนว่าเกือบสุดซอยมันจะเห็นบ้านอยู่ซ้ายมือที่เพิ่นกำลังก่อสร้างอะค่ะ ให้ ให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงข้างบ้านหลังนั้นเลยค่ะ แม่นค่ะ อั่น มีเก็บปลายทางบ่คะ จักบาทค่ะ อ้ายตั้มสั่งหยังพันเจ็ดสิบบาท
บ่มั่นใจครับ
เดี๋ยวมาฮอดโอจักแล้ว
อ่าค่ะ แม่นค่ะ
อะไปแล้วโอ้
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ปละฝะคลิปพี่น้องละบัดเพิ่นมาส่งของ
สั่งหยังบ่บุครับพี่น้องผมก็ลืมคาว
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง
บ่แม่นของทรายแน่นอนพันเจ็ดสิบบาท
กินต้มโง่เผานี่แซ่บลองมึงเด้อพี่น้องมากินนำกันครับแซ่บ
อืม แม่ซดน้ำ
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนนะครับ
แล้วค่ะ
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม
อันนี้ช่วยนะ
ถึงลูกเขยลูกสาวครับถึงแม่ใหญ่ปางถึงพ่อใหญ่น้อยล่ะครับแรงนี้กิน
ใส่ช้อนเนาะ
ต้มโง่เผาครับแซ่บครับพี่น้องขอบคุณครับผมขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะ
ะแซ่บแซ่บพี่น้อง
หลายๆอย่างอยู่ครับสมปักเซียนกับมี
ส้มผักเสี้ยนมาพี่น้องแซ่บนะ